พามาไฮ่มานาคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง สูบ ลบสูบน้ำ สูบน้ำจากสระ เปียกแล้วตา เปียกแล้ว ไปเดินไปออกไป ไปเดินไปแม่โตเดินไปพาน้องไป เดินข้ามไปข้ามไป พอแล้วพอแล้ว เปียกแล้วเท้าเปียกแล้วข้ามข้าม ข้ามมา ไปไป เปียกเปียก
น้ำไหล
ข้าวกำลังเขียวค่ะ
แม่ลงไปเต็มน้ำแล้ว
ดูทางดูทางด้วย มือมันนี่มันบอลจังเลย มา เปียก เปียกแล้ว เปียกแล้ว เล่นสายยาง สายยางสูบน้ำ มันรูเหรอ เอาเสียบใส่ เป็นรู บรรยากาศยามมื้อแลงค่ะ ต้นบักฮุ่งกับญี่ปุ่นค่ะ ต้นมะละกอ มะละกอพุ่นค่ะ มาตรงนี้มันจะตกคันนา มาคันใหญ่ๆ ตรงนี้เร็ว เดินมาโตเดินนะ ดอกหญ้ากำลังขึ้น
ต้นใหญ่ แม่มันถาก
เออมันขาดมันละ
ไม่ได้
เอานี้ใส่ซ่อมมาแล้วซ่อม เอาหญ้าใส่ซ่อม แล้วมือไปล้วงมันให้รูใหญ่กว่าเดิมนะตะ
มันไม่มือ เจ๊ดาเจ๊ดา ทางมือ เจ๊ดา เจ๊ดาเจ๊ดา ที่ตัวได้ไปด้านโน้น มันแตก เจ๊เจ๊ เจ๊ดา
อะไรล่ะลูกช้าๆทำช้าๆ
น้ำตกเลย น้ำพูดได้แหละ
จ้านี่แหละจ้า บรรยากาศทงไฮทงหน้าย่ำ มะแรงค่ะ
นี่เจะตาขอร้องหน่อย
เขากำลังเกิดกำลังงามค่ะ
ว่า เจ๊ตาเจ๊เจ๊ เอ้ย
โอ้ยกางเกงเปียกแล้วแม่ไม่ได้เอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนนะเปียกแล้วเปียกแล้วลุกขึ้นดิลุกขึ้นแม่เอากางเกงใส่ทำไมล่ะตา เอาบ๊ายบายให้หน่อย เอาหันมาบ๊ายบายให้หน่อย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายหันหลังค่ะแค่นี้แหละค่ะพี่น้องโอ้โหหมักหญ้าเต็มเลยทีเนี้ย ไปเดินเร็วๆ หมูบ้าบักหญ้าไปแล้วพี่น้องเอ้ยใส่กางเกงขายาวมาพร้อม